รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม AutoJam Thailand dot com Auto Weekend
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีพี่ต้นด้วยครับ
สวัสดีคุณตูนฮะ
โอ้โหวันนี้วันหยุดดีๆแบบนี้ฮะกับรายการ
ครับผม
Offroad Trophy Weekend ครับ
พบกับผมกันเย็นสบายและคุณตูนณัฐวุฒิดำทองสุข
ครับผม
นะครับ ในวันนี้ฮะรายการ Off-Road Trophy Weekend นะครับ อย่างที่บอกรายการเรา Off-Road นะ
อ่า
นะครับ พูดถึงการแข่งขัน Off-Road คุณตูน
แน่นอนฮะช่วงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะฮะฤดูกาลการแข่งขันรถออฟโรดฮะใกล้เข้ามาแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขัน
ครับ
เอ เอ็กซ์ ซี อาร์ ฮะที่จะเริ่มต้นแข่งขันฮะในวันในเดือนสิงหาคมนี้ครับพี่ต้นฮะ
อืม ครับ รวมถึงการแข่งขัน Off-Road Trophy นะฮะของทางบริษัท Target Media
ครับ
นะครับที่เราจัดมาแล้วก็เรียกว่ามีการแข่งขันในรถออฟโรดนะครับสี่รุ่นนะครับที่เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทย
โอ้โห อืม
นะครับห้าสนาม
ครับ
นะครับที่เราจัดแข่งขันกันมานะครับแล้วก็เรียกว่าอาจจะหยุดไปในช่วงของโควิด
ช่วงโควิดนะฮะ
นะครับแต่รอกันอีกไม่นานนะฮะสำหรับ
อีกสักครู่เดียว
ใช่ครับสำหรับการแข่งขันดีๆแบบนี้ก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันออฟโรดนะครับส่วนเรื่องราวของรายการ
กับ ครับ
ในวันนี้คุณตูนคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวเรียกว่าเป็นการย้อนอดีตนะครับเกี่ยวกับตำนานของรถอีกหนึ่งรุ่น
อ่า ครับ
นะครับคุณตูนคุณผู้ชมอาจจะเคยเรียกว่ารู้จักกับแบรนด์ของ Mercedes-Benz
ครับ
นะครับ Mercedes-Benz นอกจากรถที่เรียกว่าในคลาสของเขานะ
Passenger Car ที่เรียกว่าหรูหราอยู่แล้ว
มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายโมเดลแต่ว่าในเรื่องของความเป็นราชาแห่งออฟโรด
อืม อืม ครับ
นะครับ Mercedes-Benz ก็มีในตระกูลของรถที่เรียกว่า G-Class
อืม
นะครับที่ไม่น่าเชื่อว่ากว่า สี่สิบสาม ปีนะครับที่
ครับ
G-Class
ครับ
ทำตลาดมาในโลกของโลกรถยนต์
ครับ
นะครับไม่น่าเชื่อว่ารูปทรงเนี่ยเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
อ่าเขาเรียกว่าส่งต่อความ ดี เอ็น เอ ฮะตั้งตลอด สี่สิบสาม ปีมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองฮะ
ได้ครับแล้วก็ความน่าสนใจของตำนาน สี่สิบสาม ปีของ G-Class นะฮะจะมีความน่าสนใจแค่ไหนวันนี้ผมและคุณตูนก็มีเรื่องราวของ G-Class
ครับ
นะครับมาฝากกันรวมไปถึงนะครับความน่าสนใจของรถ รุ่นพิเศษนะครับในตัวของ Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสิบสามนะสีเขียวอย่างที่คุณผู้ชมกับคุณตูนเห็นภาพนะ
โอ้โห ครับ
รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถรุ่นพิเศษที่ทาง Mercedes-Benz ก็เปิดตัวในเวอร์ชันของ จี หกสิบสาม ซึ่งมีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของราคา
อ่า
ความน่าสนใจของสเปค
ด้าน performance
เครื่องยนต์ต่างๆนะครับรวมถึงความพิเศษ
ครับ
ที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยของรถรุ่นนี้ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับรวมไปถึงในปีนี้
ครับ
คุณตูนคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของรถเรียกว่ารถปิกอัพ
อืม
นะครับรถกระบะในบ้านเราปีนี้นะเปิดตัวได้น่าสนใจ หลากหลายรุ่น
อืม
นะครับรวมไปถึงทิศทางของรถในกลุ่มของรถปิกอัพที่เป็นเรียกว่าแนวรักโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถของคอนเซปต์นะครับอย่างในตัวของ
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ ที
โอ้โห
ในตัวของ Mitsubishi
ครับ
ซึ่งคุณตูนเองก็เรียกว่าเคยเห็นมาในตัวของรถที่จะเป็นต้นแบบของ Titan
ครับ
นะครับในอนาคตรวมไปถึงในตัวของ Toyota ที่มีคอนเซปต์ในเรื่องของการเป็นรถต้นแบบรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า อืม
นะครับซึ่งมีความน่าสนใจในโลกของรถปิกอัพในบ้านเรานะ
ครับ
ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องราวของ ข่าวสารในโลกยานยนต์
ครับผม
ในช่วงของโลกหมุนตามล้อด้วยนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่ผมและคุณตูนจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะในรายการ
อืม
Offroad Trophy Weekend ในครั้งนี้นะครับ
This is Off-Road Traffic.